ดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ในเต็นท์แอร์อีกเช่นเคยนะคะ ดูซินางแมวฉันก็ตอแหลมานอนด้วย อืม เพราะความที่นางร้อนนะ ข้างนอกร้อนมากค่ะคุณ อุ้ย ก็เปิดแอร์กันสนั่นหวั่นเมือง ยี่สิบสอง องศาทั้งวันค่ะ โอ้ เนี่ย วันนี้เพิ่งล้างแอร์ไป ก็แบบฝุ่นมันเกาะข้างหลังก็น้ำฉีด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  ดูซิขนาดแมวยังไม่ไปไหนเลยค่ะคุณคิดดูแล้วกัน มันรู้จะตายพอฉันเปิดแอร์ปุ๊บมันร้องเข้าของมานอนอยู่ด้วยเนี่ย โอ้ยนางโกนจาแมวดำนำโชค นะคะ พูดถึงแอร์เคลื่อนที่มันก็มีไว้ก็บรรเทาร้อนได้ค่ะคุณ ถ้าไม่มีมันนี่ตายเหมือนกันนะ ก็ทนเอาหน่อยเสียงดัง <chuckles> โห พัดลมมันเอาไม่อยู่ค่ะ มันร้อนจริงๆ ข้างนอกอะ ข้างนอกแบบ สี่สิบ องศาได้ไหมเนี่ย ร้อนนรกแตก อันนี้ฉันก็อยู่ในเต็นท์แบบสบายดี เอ้ย แต่ค่าไฟมาก็เหงื่อตกเหมือนกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ลงคลิปแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ